การ์ตูนช่อง PJ KUB ตอนไปบ้านซานต้าคลอสกัน วันนี้พี่จะพาไปบ้านซานต้าคลอสแบบไวที่สุด เพราะปกติแล้วบ้านซานต้าเราไม่สามารถวาร์ปไปได้ เริ่มจากขับรถไปที่สวนสนุกก่อน ถึงแล้วก็บินขึ้นไปเลย บินให้สูงแล้วหันหน้าไปทางลานจอดรถของสวนสนุก จากนั้นเราก็จะพุ่งตรงไปทางนี้ค่ะ อีกนิดเดียวเราก็จะเห็นบ้านซานต้าอยู่ข้างหน้า นั่นไงเจอแล้วบ้านลุงซานตาคลอส ใกล้จะคริสต์มาสแล้วก็ต้องมาบ้านซานตาคลอสเนี่ยแหละนะ มาถึงก็ทำให้บ้านมีชีวิตชีวาซะหน่อย ว้าว เป็นบรรยากาศที่ดูน่าสนุกมากเลย มีตุ๊กตาหิมะด้วย ต้นไม้ด้านหลังก็ประดับไฟ ตรงบ้านของซานตาคลอสก็เตรียมฉลองกัน อี พี หน้าเราจะบุกเข้าไปในบ้านกันนะคะ